สวัสดีครับท่านผู้ชมเจาะสนามนกออนทีวีนะครับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับนี่เย็นๆนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ6 โมงเย็นนะครับทางช่อง Herbs TV แห่งนี้นะครับสำหรับรายการในวันนี้นะครับท่านผู้ชมเจาะสนามนกนะครับจะพาท่านผู้ชมไปภาคอีสานบ้างนะครับนี่ เมืองหมอแคนแดนหมอลำนะครับนี่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับไปพบกับนกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชมชื่อนกสิงโตนะครับนกตัวนี้นะครับเป็นนกเสียงทองนะครับซึ่งโอ้โหล่ารางวัลนี้ เยอะแยะมากมายนะครับ เจ้าของนกเนี่ยบอกกับผมว่านกตัวนี้นะครับ ได้รางวัลมาไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทนะครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นนะครับแล้วก็เป็นนกเสียงดีนะครับร้องตวาดดีรูปร่างหน้าตาสวย นกตัวนี้เขาเลี้ยงยังไงนะครับนกตัวนี้เขาไปได้มาจากไหนนะครับแล้วนกมันร้องยังไงนะครับนี่ฟังผ่านรายการเจาะสนามนกออนทีวีกันเลยนะครับมองเห็นทั้งภาพและเสียงเลยนะครับนี่นะครับอ้าว เพื่อไม่ให้เวลาเสียเวลาครับท่านผู้ชมเราไปลุยที่อำเภอ บ้านไผ่นะครับจังหวัดขอนแก่นกันครับผม ท่านผู้ชมครับตอนนี้รายการเจาะสนามนกออนทีวีนะครับมาอยู่นี่ครับที่ภาคอีสานนะครับ เมืองขอนแก่นนะครับนี่เขาเรียกว่าเป็นเมืองหมอแคนแดนหมอลำนะครับที่อำเภอบ้านไผ่นะครับใช่ไหมครับที่นี่บ้านไผ่
ใช่
นะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับพามาพบกับคุณโจขอนแก่นครับผมสวัสดีครับนี่คุณโจนี่ก็เรียกว่าเลี้ยงนกได้ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งเลยนะครับในภาคอีสานนะครับแล้วก็ไปแข่งตามสนามต่างๆนี่ไกลๆนะครับอยู่ขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมไปแข่งกรุงเทพนะครับไปแข่งประจวบนะครับโอ้โหไปแข่งไกลๆสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับการเดินทางแล้วก็การแข่งนกของเส้นทางการเลี้ยงนกของคุณโจนะครับ เดี๋ยวกลับเรียนโจก่อน ถามก่อนว่ามาเลี้ยงนกได้ยังไง นานหรือยังเรามาเลี้ยงเนี่ยนายถ้วยเต็มหมดเลยในข้างหลัง
จริงๆแล้วได้เริ่มมาเลี้ยงนกจริงๆนะครับที่ภาคอีสานเนี่ยประมาณสัก2 ปีที่แล้วนี่เองพี่ ประมาณ2 ปี
คุณโจคนที่ไหน
คนสงขลาครับ
อ๋อเป็นคนสงขลานะครับแล้วมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
อยู่ที่นี่ประมาณ8 ปีครับ
อ๋อ8 ปีมาทำธุรกิจ
ใช่ครับมาทำธุรกิจที่นี่ครับ
ทำอะไรอยู่ครับที่นี่ตอนนี้
ทำเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์น็อกดาวน์
ก็ support ให้กับ ในขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ใช่ทั่วภาคอีสานครับ
อ๋อทั้งภาคอีสานนะท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมถ้าอยู่ภาคอีสานนะครับดูรายการเจาะสนามนกออนทีวีอยู่นี่อยากได้เฟอร์นิเจอร์นกดาวนะครับนี่เลยนะครับคุณโจขอนแก่นนี่เองนะครับโจหรือโจบ้านไผ่นะบางคนก็เรียกโจบ้านไผ่ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
มาเริ่มเลี้ยงนกเมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเพราะอะไร
สมัยเด็กเนี่ยผมก็เลี้ยงนกกรงหัวจุกเนี่ยมานานแล้ว
อืม
ตอนหลังก็ขึ้นมากรุงเทพมาเรียนหนังสือก็ ไม่ได้เลี้ยง
อืม
เมื่อสักประมาณ2 ปีที่แล้วนะครับผมไปขอนแก่น
อืม ครับ
ตอนแรกผมไม่รู้ว่าทางภาคอีสานเนี่ยเขาเลี้ยงนกกรงหัวจุกด้วย
อืมครับ
เสร็จแล้วผมไปเห็นเขาแข่งขันกัน
อืม
ผมก็ อยากทีนี้สมัยเด็กเราเคยเลี้ยง
อืม
นะครับเราก็อยากเลี้ยง
อืม
อยากกลับมาเลี้ยงเหมือนเดิมเพื่ออยากเห็นเขาแข่งขันแล้วก็
อืมอืม
อยากสนุกเหมือนเดิมอะครับอยากสนุกเหมือนเดิมเลยกลับมาเลี้ยง
อืมอืมอืมก็กลับมาเลี้ยง
ครับ
เริ่มแรกของการกลับมาเลี้ยงเนี่ยคุณโจไปเอานกที่ไหนมา
นกจากทางใต้ครับ
อืม
ตอน
ที่ไหนอ่ะ
ที่สงขลาครับ
ที่อ๋อที่บ้านตัวเองเลย
ที่บ้านตัวเองเลยครับ
อืมยังไงเรายังไงก็คือเรามีคนรู้จักอยู่ที่นั่นหรือว่าไง
ใช่ครับมีน้าชายมีพวกเล่นนกอยู่ที่นั่นเยอะ
อืมก็เลยเอ้ยแอบส่องที่ตัวไหนดีอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
ครับ ใช่ครับตอนแรกเอามาก็ มันเป็นลูกนก
อืม
เอามาแข่งก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
ครับ
อืมอืม
ไม่ประสบความสำเร็จตอนหลังก็เลยโทรไปหาน้าชาย
อืม
นะครับน้าชาญสิงหนคร
อืม
ก็โทรไปบอกว่าช่วยหานกมาเลี้ยงหน่อยพอดี
สิงหานครนี่หัวเข่าไหม
อยู่ใกล้ๆหัวเขาครับ
ที่เขาเรียกใกล้ๆหัวเข่านะครับที่ว่านกดังอยู่แถวนั้นเลยนะสิงหานครกับหัวเขาแดงแถวนั้นอืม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 แล้วยังไงต่อน้าชาย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ครับที่เดียวกันครับที่เดียวกัน ทีนี้น้าชายก็บอกก็เป็นคนหานกให้
อืม
หานกให้ ทีนี้แกก็ถามผมว่าจะเอามาแข่งยังไง
อืมจะเล่นเล่นแบบไหนอย่างนี้ฮะอ่าอ่าอ่า
จะแข่ง ไปเล่นแบบไหน ผมก็บอกว่าผมว่าอยากเล่นเสียงทอง
อืม
ทีนี้แกก็บอกก็เลยบอกผมว่าถ้าเล่นเสียงทองอ่ะต้องใจเย็นนิดนึง
อืมอืม
ต้องค่อยๆหานก
อืมอืม เพราะว่าถ้าซื้อเร็วก็ได้แต่เสียงแต่ไม่ทอง
ใช่ครับ
<laughs> คือนกมันร้องทุกตัวท่านผู้ชมแต่ว่าเอามาแล้วเนี่ยตัวเนี้ยครับปั้งขึ้นมาเนี่ยจะเข้าหูเข้าตากรรมการหรือเปล่านี่ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับนี่อย่างแรกอืมอืม
ใช่ ใช่ เพราะว่าแม้ความเก่งมันจะไม่ได้
อืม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 
ก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับ น้าชายก็โทรมาบอก
อืมเจอแล้ว
เจอแล้วตัวหนึ่ง
นานไหมครับตั้งแต่วันตอนที่
ประมาณ6 เดือนนะครับ
โอ้โห6 เดือนครับผู้ชมใช้เวลาสอดส่องอยู่นะครับว่าตัวไหนเนี่ยจะมาเล่นเสียงทองได้นี่ใช้เวลาตั้ง5-6
ครับ
เดือนทั้งที่แถวนั้นก็นกเยอะ
นกเยอะมาก
แถวนั้นนี่เรียกว่าเป็นแหล่งนกนะครับท่านผู้ชมเป็นชุมชนของพวกนกกรงหัวจุกเลยที่นั่น
ใช่ครับใช่
ยังต้องใช้เวลาหาถึง6 เดือนนะครับโอ้โหอืม
ทีนี้พอเจอนกแล้วเนี่ย บังเอิญแล้วเจ้าของอ่ะเขาไม่อยากขาย
อืม
เขาไม่ขายให้
อืม
เขา
ซื้อไม่ได้อีก
ซื้อไม่ได้อีกครับ
อืมอืม
แต่ก็เลยน้าชายก็มีความสนิทสนมกับเจ้าของนก
ครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าวันไหนอยากขายอ่ะ
อืม
ขอให้บอกเขาเป็นคนแรกเขาก็รับปาก
อืม อืมครับ
ต่อมาอีกประมาณสัก2-3 เดือนนะครับ
อืม
เจ้าของเขาร้อนเงิน
อ่าครับ
ต้องการขาย
ดวงมาแล้วทีนี้เราได้ซื้อแล้วอืม
ครับต้องการขายแต่เขาบอกเขามีข้อแม้ว่า
อืม
เขาขอ วันนี้นะ
อ๋อ
ต้องมาได้เงินนะครับ
ถ้าจะซื้อขายกันต้องวันนี้เท่านั้น
ครับ
ถ้าเลยวันนี้ไปแล้วก็คือไม่ขาย
ไม่ขาย
ไอ้นี่ก็ต้องปรีเข้าไปเลยเนี่ยเอาเงินไป
ผมก็เลยจัดการโอนเงินให้น้าชาย
อืมครับ
ก็เลยไปเอานกตัวนั้นมา
อืมชื่ออะไรนกตัวนั้น
ชื่อสิงโตครับ
ชื่อสิงโตนะท่านผู้ชมแล้วแอบกระซิบท่านผู้ชมก่อนเลยสิงโตตัวนี้นะครับ ได้รางวัลเยอะมากประเภทเสียงทองครับกินที่หนึ่งกินหัวไม่รู้เท่าไหร่พอเราได้ซื้อมันได้เรารู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจมีนกเล่นมีนกมาแข่ง
อืม อืมอืม
นะครับ แต่ก็ยังไม่เคยเห็นนกแต่ก็เชื่อใจในทีมงาน
อืมอืม
เชื่อพอโทรไปเช็คหลายคนแล้วว่านกตัวนี้
เจ๋ง
เจ๋งร้องดีจริง
อืมอืม
วันนั้นโทรไปเช็ค พรรคพวกที่ใต้
ครับ
น้าๆในทีมงาน
ครับ
ก็มีบางนุ้ยสทิงพระ ก็บอกผมว่า
บางอะไรนะบางนุ้ย
บางนุ้ยสทิงพระ
บางนุ้ยทิ้งพระอืม
บอกผมว่า เขาเรียกผมน้องบ่าว
อืม
ถ้าเอานกตัวนี้ไม่ได้เอาไปแล้วเนี่ยไม่ได้ที่หนึ่งนะก็อย่าเลี้ยงซะให้เลิกเลี้ยงนกไปซะเลย
อืม อืมพูดถึงขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเอานกตัวนี้ไปแล้วไปแข่งนะครับไม่ติดที่หนึ่งเลยจะไม่ต้องไปเลี้ยงแล้วนกนะครับอืมอืมแสดงว่าต้องดีมาก
ใช่ใช่เขาการันตี ใช่ครับ
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วผมก็น้าชายก็ส่งมากรุงเทพ
ครับ
ส่งรถทัวร์มาผมก็ไปรับที่กรุงเทพ
ขับรถจากนี่ไปรับที่กรุงเทพเลยครับ
ไปรับที่กรุงเทพ
เอ้ยขอนแก่นกรุงเทพนี่กี่โล 500
500 โล 500 โลครับ
โอ้ 500โลนะครับทุกผู้ชมไปกลับ1,000
ใช่ครับ
อืมอืม แล้วตอนมาใหม่ๆมันเป็นไงไอ้สิงโตเนี่ย
ตอนมาใหม่ๆเนี่ย
เล่นเลยไหมหรือว่า
ไม่
มา drop มา down อะไรก่อนไหม
วิ่งอย่างเดียวครับ
ไม่ร้อง
วิ่งอย่างเดียวเหนื่อยก่อนจึงจะร้อง
ดุ อ๋อเป็นนิสัยมัน
เป็นนิสัยครับ
อืม
ผมไม่รู้วิธีแต่ง
อืมอืม
ก็เลยให้น้าชายเนี่ยไปถามเจ้าของนก
ครับ ครับเจ้าของเก่า
ของเก่าเนี่ยว่ายังไง
อืม อืม
ก็จึงรู้วิธีแต่งว่านกตัวนี้
อืม
จะต้องวันก่อนแข่งนะครับต้องพาออกไปซ้อมก่อน
อื
ให้มันเหนื่อยก่อนครับนกตัวนี้พลังแรงมันจะเยอะ
ม อืม ครับอืม
พลังมันเยอะยิ่งปลายมันยิ่งร้องดียิ่งเหนื่อยยิ่งร้องดี
อืมอืมอืมก็คืออย่างสมมุติว่าที่จะแข่ง
วันเสาร์ต้องอ
วันเสาร์ต้องออกนะครับ
อกครับ
ออกให้เรียกว่า เหนื่อยไปก่อน
ครับใช่
หมดไปก่อนนะครับไม่งั้นมันก็วิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ร้องนะครับอ๋อพอเราจับจุดตรงนี้ได้นานไหมกว่าเราจะรู้ตรง
หมดไปก่อนครับ ครับ ประมาณสัก2 เดือนนะครับพี่
สองเดือน
2 เดือน
ก็คือ2 เดือนแรกที่เรามานี่มันก็100 เมตรชายอยู่อย่างนั้นวิ่งปุ๊บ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 อยู่อย่างนั้น
100 เมตรชายอย่างเดียวครับจะไปร้องตรงกรรมการ
ท้ายๆอืมอืมอืม
ท้าย
พอรู้ตรงนี้ปุ๊บแล้วเรายังไงมันเริ่มมาประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ยังไงได้ที่หนึ่งครั้งแรกสนามไหนจำได้
ๆวันนั้นได้ที่หนึ่งครั้งแรกสนามชุมแพ
ชุมแพ
ครับสนามชุมแพงานแรกเลยวันนั้นครับ
อืม อืมอืมอืม
งานแรกเลย มันก็ร้องแรกๆก็ออกคะแนน ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ปลายๆเนี่ยมันก็จะแรงมาก
อืม อืม
แล้วบังเอิญวันนั้นก็ ลงคะแนนแล้วเราได้ที่หนึ่งชนะขาดครับชนะที่สองขาด
อืม อืมกี่คะแนนครับ
วันนั้นชนะ6คะแนนครับ
โอ้โหเสียงทองนะ
ครับชนะ 6 คะแนน
ชนะกันถึง 6คะแนนนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าขาดลอยเลยนะครับเพราะว่านกเสียงทองปกติมันก็คู่คี่กัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวปุ๊บชนกันคะแนนมาวัดน้ำเสียงนะครับอันนี้ทิ้งขาดถึง6คะแนนเลยนะครับ
ใช่ครับ
เงินรางวัลได้เท่าไหร่วันนั้น
วันนั้นเงินรางวัลได้20,000ครับ
โอ้โหมาแล้วนะครับท่านผู้ชม 20,000 แล้ว
วันนั้นได้ 20,000
กองบรรณาธิการนิตยสารเจาะสนามนก ขอเสนอรูปแบบการอ่านแบบใหม่ บนโทรศัพท์มือถือของท่านโดยเรานำเอานิตยสารเจาะสนามนกมาให้ท่านดาวน์โหลดอ่านได้บนสมาร์ทโฟนแบบง่ายๆในระบบ4สีทั้งเล่ม เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AIS Bookstore หรือ B2S Bookstore แล้วแต่ค่ายมือถือของท่าน สามารถอ่านได้ใน iPad iPhone Samsung และสมาร์ทโฟนทุกชนิด อ่านสนุกอ่านมันมีสีสันได้ความรู้สาระเพียบอ่านเจาะสนามนกแบบสี่สีทั้งเล่มบนสมาร์ทโฟนของท่าน เริ่มดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 2556 เป็นต้นไป นิตยสารเจาะสนามนกนิตยสารของคนรักนกแข่งขันทั้งนกกรงหัวจุกนกเขาชวาและนกเขาใหญ่ คนรักนกแข่งขันไม่ควรพลาดวางแผงทุกกลางเดือนเจาะทุกสนามเจาะทุกช่างกรงเจาะทุกบ้านเซียนเจาะลึกเทคนิคและวิธีการเลี้ยงอย่างถูกต้อง นิตยสาร6โล่คุณภาพ พบนิตยสารเจาะสนามนกบนแผงหนังสือทุกกลางเดือน อาหารนกกรงหัวจุกบานาน่ามีส่วนผสมของหลากหลายสิ่งจำเป็นสำหรับนก ผู้ที่ใช้บานาน่าเป็นประจำประสบความสำเร็จในสนามแล้วมากมายนกแข็งแรงขนสวยขยันร้องน้ำเสียงดีสมบูรณ์มากขึ้นและพร้อมแข่งขัน ใหม่ อาหารนกบินหลาบานาน่าสุดยอดอาหารเม็ดสำหรับนกบินหลาอีกตัวที่บานาน่าขอแนะนำบานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหารมีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ย สตรีผสมว่านชักมดลูกได้ดีจริงๆเลยนะคะ ตอนแรกน้องเฟิร์นเป็นคนที่ปวดท้องประจำเดือนมากๆเลย แต่ตั้งแต่ได้มารู้จักกับยานี้นะทำให้หายปวดท้องประจำเดือน แล้วก็ทำให้ไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ด้วย ผิวพรรณก็เต่งตึงเพื่อนๆทักว่าทำไมผิวพรรณเปล่งปลั่งขนาดนี้ ต้องขอขอบคุณยาสตรีผสมว่านชักมดลูกจริงๆนะคะ
คุณผู้หญิงที่มีอาการปวดท้อง ก่อนและหลังการมีประจำเดือน อาการตกขาวจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป คืนความสาว ฟิต กระชับ ระงับกลิ่น โทร 091 092 5552 ยาสตรีผสมว่านชักมดลูก จากสมุนไพรธรรมชาติ 100%ผิวพรรณสดใส เนียน จนใครๆก็อิจฉา เห็นผลจริง เห็นผลไว ต้องลอง ยาสตรีผสมว่านชักมดลูก 60 แคปซูล ราคาเพียง 1,200 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ซื้อ 3 ขวดแถมฟรี 1 ขวด ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ
ผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพ ภายใต้เครื่องหมายการค้าไฟเตอร์ มี 3 สูตรสุดยอด สูตรนกแข่งขันไฟเตอร์ซองสีทอง สูตรสุดยอดเพิ่มพลังนกแข่งขันคูณ 2 ไฟเตอร์เอเนอร์จีซองสีแดงและ สูตรไฟเตอร์ shama สำหรับนกบินหลาดงในซองสีเขียว 3 สูตรสุดยอดสำหรับนกกรงหัวจุกและนกบินหลาดง ภายใต้กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารไฟเตอร์ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป อาหารนกกรงหัวจุกตูฮาน มีส่วนผสมของไข่มดแดง ตั๊กแตน แกงส้มใต้ หนอนไผ่ วิตามินที่จำเป็นสำหรับนก เสริมสร้างกล้ามเนื้อและเสริมสร้างความสมบูรณ์ของน้ำขน ทำให้นกร้องและเล่นจัดในที่สุด มีทั้งสูตรแข่งขันแบบขวด และสูตรสำหรับนกถ่ายขนแบบซอง สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อเต่าโคราช 081 878 1795 081 878 1795 สิงโตเนี่ย กินที่หนึ่งมากี่ครั้งแล้ว
ปีที่แล้วประมาณ8 ครั้งครับ
8 ครั้ง
ครับ
นี่เรามันมาอยู่กับเรานานยัง
ปีกว่าๆครับ
อ๋อมาอยู่ได้ปีกว่า
ปีกว่าๆครับ
ที่หนึ่งมา8 ครั้งแล้ว
8 ครั้งครับทั้งประเภทเสียงทองและสากล
โอเค 8 ครั้งทั
เสียงทองและสากล้
งประเภทเสียงทองและสากลเลยนะท่านผู้ชม สากลด้วย
สากลด้วยครับ
ที่หนึ่งด้วย
ครับนกตัวนี้จะเล่นรายการที่สองจะเล่นดีมากครับ
อ๋อแสดงว่ายิ่งเหนื่อยปุ๊บยิ่งร้องยิ่งดียิ่งเน้น
ยิ่งร้องยิ่งดีครับ ครับ
หายากนะท่านผู้ชมส่วนมากนกนะครับเก่งอยู่10 นาทีแรกท่านผู้ชม <laughs> พอ10 นาทีต่อไปหงายหลังแล้วครับนะครับไม่ได้เล่นนะครับหายากที่แบบประเภทนกยิ่งเล่นยิ่งดังยิ่งเหนื่อยยิ่งร้องเนี่ยเป็นสิ่งที่เซียนหลายท่านเนี่ย หา
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่านกเนี่ยมันไปเฉือนกันเนี่ยคนท้ายๆ
ครับ
ถ้าคนท้ายเรายังแน่นอยู่เรายังไม่บางเรายังเหนียวโอกาสสูงครับที่จะมาอันดับต้นๆนะครับ เรามีวิธีคัดเลือกนกไงนี่ตอนนี้มีนกมีกี่ตัวแล้วครับในบ้าน
ตอนนี้นกในบ้านมี12ตัวครับ
12 ตัวเอาเป็นนกที่นั่นทั้งหมดเลยที่บ้านนะ
ครับ นกทางใต้นกสิงหานครทั้งหมดทุกตัวครับ
ล้วนๆเลย
ครับ
12 ตัวเนี่ยเรามีวิธีการคัดเลือก จะซื้อนกตัวหนึ่งเนี่ยในสไตล์โจบ้านไผ่โจขอนแก่นเนี่ยจะซื้อนกสักตัวเนี่ยทำยังไง
อันดับ อันดับแรกเลยครับนกต้องเก่งนับดอกมาก่อน
ดูอะไรบ้าง ท่านผู้ชมครับหนึ่งต้องเก่งนับดอกมาก่อนทำไมต้องเก่งนับดอก
นกนับดอกเนี่ยมันเจอหลายสภาพเวลาเราแข่งขันเนี่ย
อืม
นะครับเวลาแข่งขันเนี่ยการ ยกทัดเสร็จแล้ว ยกชิงก็ต้องมาแต่งเนี่ยมันก็เจอหลายสภาพ
อืม ก็คือว่านกที่เล่นนับดอกได้ดีเนี่ยก็จะมาเล่นประเภทอื่นๆน่าจะได้ดีด้วยอ๋อนี่นะครับท่านผู้ชมข้อแรกเลยต้องนกผ่านการเล่นนับดอกมาก่อน
ได้สบายครับได้สบาย ใช่ครับ
ประการต่อมา
ประการต่อมาคือน้ำเสียง
อืมอืม
น้ำเสียงต้องดี
น้ำเสียงต้องดี
นกนับดอกตัวนั้นน้ำเสียงต้องดี
อืมอืม
สำนวนต้องใช้ได้
อืมอืม
สำนวนก็ถือว่าถือในเกณฑ์ใช้ได้ครับ
อืมอืมอืม
อืม
นับดอกผ่านนับดอกมาก่อนน้ำเสียงดีสำนวนใช้ได้
ครับ
มีอื่นอีกไหม
อย่างอื่นก็ต้องดูว่ามันเล่นนานไหม
อืม
ระยะเวลา
อืม
เราต้องสังเกตหลายสนาม
ไม่ใช่เก่งนะ10 นาทีแรกแล้วท่านผู้ชม
ไม่
<laughs> ต้องเล่นนานด้วย
<laughs> ต้องเล่นนานด้วยครับแล้วก็ต้องดูหลายๆสนาม
อืม อืมอืม
ต้องแอบดูไว้หลายๆสนาม
อืมอืมต้องตามดูว่าอย่างนั้น
ต้องตามดูครับหลายๆสนาม
มันจะซื้อไม่ผิดนะท่านผู้ชมถ้าสมมุติว่าคือนกบางตัวเนี่ยธรรมชาติเนี่ยบางทีเก่งสนามนี้
ครับ ใช่ครับ
มันซ้อมอยู่ทุกวันมันเหมือนสนามหน้าบ้านมันท่านผู้ชมก็เก่งสนามนี้
ใช่ เพราะไปอีกสนาม
ไปสนามอื่นไม่เก่งเลย
ใช่ครับใช่
อืมอืมเราไม่เอาแบบนั้น
ไม่เอาแบบนั้นครับต้องก็คือผมดีอย่างหนึ่งผมมีพรรคพวกดีน้าชายดีทีมงานดีถ้าเขาเจอนกนับดอกตัวไหนที่มันดีที่เข้าสเปคเราน่ะเขาจะโทรมาบอก
อืม ครับ อืม อืม อืมนี่นะครับท่านผู้ชม ก็เรียกว่ามีหูมีตาอยู่ที่นู่นเลย
ใช่ครับใช่ใช่
และเป็นหูตาที่ไว้ใจได้
ใช่ครับใช่
ไอ้สิงโตเนี่ยเราเลี้ยงมันยังไงวันวันหนึ่งไหนตัวไหนสิงโตมีอยู่แถวนี้ป่ะ
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับ
อ๋อโอเคโอ้อยู่กรงชั้นฉ่ำด้วยนะท่านผู้ชมเป็นยังไงเป็นยังไงมั่งเราเลี้ยงมันยังไงตัวนี้
สิงโตเป็นนกไม่เรื่องมากครับ
อืม
เพราะว่าปกติเช้ามา 8 โมง7 โมงก็เปลี่ยนอาหารปกติ
ครับครับ
นะครับแล้วก็แขวนไว้ที่เดิม
อืม
พอตกบ่ายหน่อยก็บ่ายสองบ่ายสามก็ต้องดูสภาพอากาศว่าร้อนไม่ร้อนเสร็จแล้วก็ไปอาบน้ำ
อืม อืม
อาบน้ำเสร็จก็เก็บที่เดิม
ประมาณกี่โมงครับอาบน้ำประมาณกี่โมง
ประมาณบ่ายสามครับ
บ่ายสาม
บ่ายสามโมงเย็น
ปล่อยให้มันอาบนานไหม
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ
อืมอืม
แล้วก็ตากแดดต่ออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ครับเก็บ
ครับเสร็จแล้วก็เก็บเข้าบ้าน
อืม อาหารการกินเราหนอนอะไรเยอะไหม่ตั๊กแตนอะไรให้ไหม
เอ อ สิงโตนี่เป็นนกที่กินอาหารเยอะ
อืมอืม
อาหารนี่ต้องเยอะหนอนนี่ต้องเยอะ
อืมอืม
หนอนนี่ต้องให้กินวันไม่ต่ำกว่า15 ตัว
โอ้โหท่านผู้ชมหนอนวันละ15ตัวนี่ถ้าเป็นนกเพี้ยนๆนี่อ้วนไปเลยนะ
ครับ
อ้วนเสียออกทะเลแต่ด้วยผมดูแล้วอุปนิสัยนกมันไม่อยู่นิ่ง
ใช่ครับ
มันจะเป็นนกปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บมันก็เหมือนกับว่ามันได้เผาผลาญ อะไรสารอาหารในร่างกายมันไปเรื่อยๆมันก็เลยไม่อ้วน
ใช่ครับ ใช่
โอ้โหให้นอนพอสมควรแล้วก็ เราเก็บนอนกี่โมง
เก็บนอนก็5 โมงครึ่ง
อืมคลุมผ้านอน
5 โมงครึ่งก็คลุมผ้านอนเลยครับ
อืม
คลุมผ้านอนนอนที่ตะขอเดิม
ต้องนอนตะขอเดิมด้วยนะครับท่านผู้ชมอืม
ครับ อันเดิม
ต้องอันเดิมด้วย
ทิศทางของตะขอก็ต้องเป็นด้านเดิม
ต้องเหมือนเดิมด้านเดิมอืมอืมอืมเพื่อมันจะได้นอนหลับ
ต้องเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ใช่ครับ
อืมถ้าเราไปเปลี่ยนมันเป็นยังไง
นกจะนอนไม่หลับครับ
อืมอืมแล้วเราปิดไฟมืดไหมตอนนกนอน
ก็ปิดไฟมืดครับ
อืมอืมปล่อยบินไหม
ไม่บินครับ
ไม่บิน
สิงโตเป็นนกที่ไม่ชอบกรงบิน
อืม
จะไม่เข้ากรงบินครับ
ก็คือเรากรงเลี้ยงกรงแข่งกรงเดียวกันไหม
กรงเดียวกันครับ
กรงเดียวกันเลยนะท่านผู้ชมอืม
ครับ กรงเลี้ยงกรงแข่งกรงถ่ายขนกรงเดียวกันครับ
กรงเดียวกันเลยไม่มีเปลี่ยน
ไม่มีเปลี่ยนครับ
อืมไม่มีบินด้วย
ไม่มีบิน
เราซ้อมไหมไปซ้อมบ้างไหม
จะออกเฉพาะวันเสาร์
อืม
ส่วนใหญ่นกที่ผมเอามาน่ะมันเป็นนกที่มีประสบการณ์แล้วทั้งนั้น
อืมอืมอืม
คือเราไม่จำเป็นต้องซ้อม
คือเรียกว่ากระดูกแข็งมาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
อืมไม่ต้องไปซ้อมฝึกอะไรมากมายจะไปก็คือแข่งเลยว่างั้น
ครับใช่ใช่
อืมอืม
นกมันมีประสบการณ์อยู่แล้วครับ
อืมอืม
มันก็เลยง่ายเรา
อืม
พอดีผมทำธุรกิจด้วยไม่ค่อยมีเวลา
ครับอืมอืม
มันก็เลยสะดวกเรา
มันก็ไม่มีเวลาที่จะต้องแหมพะเนาพะนอไปซ้อมไป เรื่องเยอะเลี้ยงไม่ได้ครับเพราะว่างานก็เยอะอยู่แล้วก็ต้องหานกเรื่องไม่เยอะมาเลี้ยงครับท่านผู้ชมมีใครเคยขอซื้อไหมสิงโตนะ
ใช่ครับ มีคนขอซื้อเยอะมาก
อืมอืมแต่ไม่ได้ขายเปิดราคาไปไหม
ไม่ได้ขาย ไม่ได้เปิดครับ
ไม่ได้เปิดนะครับอืมอดไปนะครับซื้อไม่ได้เพราะเขาไม่ขาย
ครับ <laughs>
<laughs> นะครับแล้วนกตัวอื่นนี่มีหลายตัวมีตัวไหนที่ โดดเด่นใกล้เคียงสิงโตเป็นไม้สองให้ได้มั่งไหม
เป็นโบนัส
นกชื่อโบนัสเป็นยังไงมั่งตัวนี้
ครับโบนัส ตัวนี้นกตัวนี้เพิ่งได้มาประมาณสัก3 เดือนที่แล้ว
อืมอืม
แต่ตอนนี้ก็เริ่มติดรางวัลมา3 รางวัลแล้วครับ
อืมอืม
เริ่มไต่อันดับมาเพราะนกเพิ่งเอามาประมาณ2-3
อืมอืม
เดือนยังปรับสภาพไม่ได้
อืม อืมอืมนกใต้เนี่ยเวลาขึ้นมาทางอีสานหรือว่าทางเหนืออะไรเงี้ย
ครับ
ผมเห็นส่วนมากมันต้องปรับสภาพ
ครับ
ทำไมมันถึงต้องปรับสภาพ
สภาพอากาศระหว่างอีสานเหนือกับใต้มันต่างกันครับ
อืมกับอีสานเหนือกับทางภาคใต้
มันต่างกันครับภาคใต้มันมีแค่2
อืมยัง
ฤดู คือฤดูฝนกับฤดูร้อน ฤดูร้อน ส่วน
อืม ไม่มีหนาว
ไม่มีหนาว
โอ้ทางนี้หนาวท่านผู้ชม
ครับใช่ครับ
เมื่อเช้ายังเย็นนะครับลงเครื่องมานี่โหวูบวูบวาบวาบนะครับนี่อ๋อใช่ใช่ใช่อืมอืมอืม
ทีนี้นกไม่เจออากาศหนาว
ไม่เคยเจอหนาว
ใช่มาเจออากาศหนาวบางตัวมันปรับสภาพไม่ได้ร่างกายไม่แข็งแรงครับ
อืม อืม อืมกูกินกับนอนดีกว่า
ครับ
<laughs> ไม่เล่นดีกว่า
ใช่ครับใช่
แล้วแต่ละตัวเนี่ยมันใช้เวลาปรับสภาพนานไหม
ไม่แต่ละตัวไม่เท่ากันพี่
อืม
แล้วแต่ตัว
ไอตัวที่นานที่สุดเลยที่เราเคยเจอมา
2 ปีครับ
โอ้โห2 ปีนะท่านผู้ชม มันต้องอาศัยการรอคอยด้วย
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแข่งได้ปั๊บติดรางวัลปุ๊บนะครับเพราะว่านกเนี่ยไม่ว่าจะซื้อมาราคาไหนเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับ
มันก็ต้องปรับสภาพและบางตัวรอนานที่สุด2 ปีคนใจไม่แข็งนะท่านผู้ชมขายทิ้งราคาถูกๆเลี้ยงมาปีกว่าปุ๊บโอ้ไม่
ครับ
work แล้วสมมุติซื้อมา 50,000 ขายทิ้ง 20,000 ที่ไหนได้พออีกมือนึงไปเลี้ยงอีกไม่กี่เดือนเอง
ใช่
กลับมาเก่งเฉยเลยเพราะอะไรเพราะนกมันเริ่มปรับสภาพได้
นกตัวนั้นไอชื่อนำซับซื้อมา 2 ปีเพิ่งได้ที่หนึ่งสากลเมื่อ2
อืม
อาทิตย์ที่แล้ว
อืมเพิ่งแข่งได้
เพิ่งแข่งได้
แล้วคุณก็ทนเลี้ยงอยู่อย่างนี้2 ปี
ก็เลี้ยงอย่างนั้นครับ
โอ้โหนี่นะครับท่านผู้ชมคนเลี้ยงนกให้ประสบความสำเร็จนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องเลี้ยงเก่งอย่างเดียวนะครับใจด้วยนะครับใจอย่างน้อยก็ต้องมีใจรักนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อมาไม่ดีกูขายบ้างปล่อยทิ้งอะไรก็เลวราชเลยมันก็ไม่กลับมาเก่งสักที
ใช่ครับส่วนใหญ่ผมซื้อนกยังไม่ค่อยขาย
อืม อืมอืมอืม
เพราะเราดูแล้วว่านกเนี่ยมันมีประสบการณ์มาแล้วมันเก่งมาแล้ว
อืม อืม
มันรอความพร้อม
อืมอืมอืม
รอความพร้อม
เป็นไงครับท่านผู้ชม เรื่องราวของนกสิงโตนะครับกับคุณโจบ้านไผ่ขอนแก่นนะครับยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อในสัปดาห์หน้านะครับนี่เทคนิคเคล็ดลับนะครับการเลี้ยงการคัดซื้อนกนะครับจะซื้อนกสักตัวหนึ่งนี่ให้ประสบความสำเร็จอย่างคุณโจนี่ต้องทำยังไงนะครับนี่ฟังจากปากเลยนะครับ ฝากจากปากของคุณโจเลยนะครับว่าซื้อยังไงนะครับ จุดจุดจุดนี่ อุบไว้ก่อนนะครับติดตามในสัปดาห์หน้านะครับเสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นนะครับนี่เวลาดีๆแห่งนี้นะครับเวลานี้นะครับที่ Herb TV นะครับท่านผู้ชมเปิดรายการเจาะสนามนก ออนทีวีนะครับรายการสำหรับคนรักนกแข่งขันนะครับสำหรับวันนี้กลับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปกับสวัสดีครับ กองบรรณาธิการนิตยสารเจาะสนามนก ขอเสนอรูปแบบการอ่านแบบใหม่ บนโทรศัพท์มือถือของท่านโดยเรานำเอานิตยสารเจาะสนามนกมาให้ท่านดาวน์โหลดอ่านได้บนสมาร์ทโฟนแบบง่ายๆในระบบ4สีทั้งเล่ม เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน AIS Bookstore หรือ B2S Bookstore แล้วแต่ค่ายมือถือของท่าน สามารถอ่านได้ใน iPad iPhone Samsung และสมาร์ทโฟนทุกชนิด อ่านสนุกอ่านมันมีสีสันได้ความรู้สาระเพียบอ่านเจาะสนามนกแบบสี่สีทั้งเล่มบนสมาร์ทโฟนของท่าน เริ่มดาวน์โหลดได้ตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคม 2556 เป็นต้นไป